สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Dosen Ghaib สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เมื่อพวกเขามีเหตุจำเป็น ต้องเข้าเรียนในภาคพิเศษ แต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้พวกเขาสงสัย ว่าอาจารย์ที่มาสอนอาจจะไม่ใช่คน เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไปเลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับเซมารัง ปี สองพันหก นิสาเด็กสาววัย สิบสอง ขวบ กำลังก้มหน้าก้มตาทำการบ้านอย่างขมักเขม้น และที่มันเป็นแบบนี้ เนื่องจากเธอถูกพ่อบังคับให้ทำ ซึ่งพ่อของเธอเชื่อว่าการศึกษา คือหนทางเดียวที่จะนำไปสู่อนาคตที่ดี เขาจึงตั้งความหวังไว้กับเธอสูงลิบลิ่ว ทุกวันหลังเลิกเรียน นิสาต้องหมกตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่มีเวลาออกไปเล่นกับเพื่อน ทางด้านเพื่อนก็แอบมาชวนตลอดแต่เธอก็ได้แต่มองดู ในสายตาของเพื่อนๆ นิสาอาจจะดูเป็นเด็กที่เรียนเก่ง มีความสามารถ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่าเบื้องหลังของเธอมีทั้งความเหนื่อยล้า อ้างว้างและอยากมีอิสระ แค่นั้นยังไม่พอ ในบางวันถ้าเธอทำการบ้านไม่ได้ เธอก็จะถูกพ่องดอาหารหนึ่งมื้อ และแน่นอนว่าการทำแบบนี้ ผลเสียที่ตามมาก็คือความเครียด นิสาได้หายออกไปจากห้องโดยไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน จนสุดท้ายสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อพ่อเห็นว่านิสาได้ปิดชีวิตตัวเองอยู่ที่หน้าบ้าน และหนังก็ได้ตัดมาที่ปี สองพันสิบหก ที่มหาลัยเอรังกาเซรูนี ได้ประกาศผลการสอบวิชาจิตวิทยาของอาจารย์บักตี ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือพ่อของนิสานั่นเองครับ และอย่างที่เรารู้จัก อาจารย์บักตีเป็นคนจริงจังกับการเรียนมากๆ เขาสอนมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีนักเรียนคนไหนสอบตกวิชาของเขาเลย เว้นแต่สี่คนนี้ ซึ่งก็คือมายา เมล ฟัตตาและเอเม พวกเขาเป็นเด็กหลังห้อง ที่ไม่ค่อยสนใจการเรียนสักเท่าไหร่ อาจารย์บักตีจึงเรียกให้พวกเขา เข้าไปพบเป็นการส่วนตัว ซึ่งพวกเขาก็รู้ดีนะครับ ว่าในอดีตมันเคยเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้น พวกเขาเข้าไปในห้องด้วยความกดดัน แต่อาจารย์บักตีก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาบอกแค่ว่าวันพรุ่งนี้จะให้ทุกคนมาเรียนเสริมคาบสั้น ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรง จนผ่านไปหนึ่งวัน ก็ถึงเวลาที่ต้องมาเรียน พวกเขาทั้งสี่คน ได้มานั่งรออาจารย์อยู่ที่ห้อง แต่ก็น่าแปลกนะครับ ที่พวกเขาเห็นว่าใกล้จะถึงเวลาสอนแล้ว อาจารย์บักตีก็ไม่มาสักที ซึ่งเป็นไปได้ยากที่เขาจะมาไม่ตรงเวลา มายากับฟัตตา ก็ออกมายืนมองอยู่ที่ข้างนอก ก็พบแค่ความเงียบสงัด ไม่มีใครเดินผ่านเลยสักคน จู่ๆเอเมก็บอกว่าเรากลับกันเลยดีไหม แต่มายาก็ได้ห้ามเอาไว้ เธอบอกว่าถ้าทำแบบนั้น พวกเราอาจจะถูกลงโทษ เหมือนกับนิสาลูกของเขาก็ได้ ทุกคนที่ได้ยินจึงตัดสินใจนั่งรอนะครับ และผ่านไปไม่นาน เสียงก๊อกก๊อกก็ได้ดังขึ้น ทุกคนที่ได้ยินก็รู้ทันที ว่านี่คือเสียงไม้เท้าของอาจารย์บักตี พวกเขาจึงรีบเอาหนังสือขึ้นมา แล้วก็นั่งรออย่างใจจดใจจ่อ พออาจารย์บักตีมาถึง แกก็บอกนะครับ ว่าภายในสองชั่วโมงนี้ ห้ามใครออกไปจากห้องเด็ดขาด จนกว่าแกจะสอนเสร็จ แต่เอเมก็สังเกตเห็นว่า อาจารย์บักตีพูดโดยการก้มหน้า ไม่สบสายตาใครเลย ต่างจากนิสัยของแกที่ชอบจ้องเขม็งคนอื่น และยังไม่ทันจะถึงไหน สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆมายาได้รับข้อความจากไลน์กลุ่ม ที่บอกว่าตอนนี้ อาจารย์บักตีได้เสียชีวิตไปแล้ว หนังจึงย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า สาเหตุที่เขามาสาย คือเขาเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง พอมายาได้รู้ เธอก็รีบบอกกับเพื่อนๆทันที แต่ฟัตตาก็ไม่เชื่อ เขาจึงลองทดสอบ โดยการเอากระจกมาส่อง ก็เห็นว่าขาของอาจารย์บักตีลอยอยู่เหนือพื้น ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ไฟในห้องได้ดับลง และทุกคนก็เห็นสภาพของอาจารย์บักตี ที่กลายเป็นผีไปแล้ว พอได้เห็นแบบนั้น พวกเขาก็วิ่งแตกกระเจิงออกมาข้างนอก แต่อย่างนี้ก็ตาม พวกเขาทั้งสี่คน ก็ได้ไปร่วมงานศพของอาจารย์นะครับ และในระหว่างทำพิธี จู่ๆมีลมจากไหนก็ไม่รู้ ได้มาพัดผ้าปิดหน้าของศพหลุดออก ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนได้เห็น ใบหน้าของเขาแบบเต็มๆ พอถึงตอนเช้า ทางมหาลัยก็ได้มอบหมาย ให้อาจารย์คนใหม่เข้ามาสอนแทน แต่ยังไม่ทันจะข้ามวัน เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่ออาจารย์คนใหม่ ถูกผีอาจารย์บักตีเข้ามาหลอก แทบจับไข้หัวโกน ผีอาจารย์บักตีบอกว่า อย่ามาเสอเอานักเรียนของเขาไปสอน แหม ขนาดเป็นผียังห่วงนักเรียนอีกนะครับ วันต่อมา เมลกับพวกเพื่อนๆก็ปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี เพราะตอนนี้มายามีอาการแปลกๆ เธอมือลอยพร่ำเพ้อว่าถูกผีอาจารย์บักตีเข้ามาหลอก จนถึงขั้นต้องกินยาระงับอาการ เมลที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงรีบไปแจ้งกับพวกผู้ใหญ่ พวกเขาจึงได้เชิญอุตตัสมาทำพิธี แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล และในตอนนั้น พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้ยินเสียงประกาศ ที่บอกให้ไปเข้าเรียน ซึ่งฉากนี้ไม่มีใครได้ยิน นอกจากพวกเขานะครับ วันต่อมา เมลก็ได้มาถามกับแม่ ว่าเชื่อในเรื่องผีหรือเปล่า แม่ของเธอก็บอกว่า คนสมัยก่อนเชื่อว่าที่ผียังไม่ไปไหน คือยังมีสิ่งที่ติดค้าง จึงต้องวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ เมลที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบหาข้อมูล จนได้พบกับข่าวของนิสา ลูกสาวของอาจารย์บักตีที่ตายไป เธอจึงได้ตามไปถามเพื่อนบ้าน ว่าจริงหรือเปล่า ที่อาจารย์บักตีบังคับให้ลูกเรียนหนังสือไม่หยุด ทางด้านเพื่อนบ้านก็ยืนยันว่าจริง แต่ก็ไม่รู้สาเหตุที่เธอปิดชีวิตตัวเอง ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า และกลางดึกในคืนวันนั้น ในขณะที่ฟัตตาอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ที่ห้อง จู่ๆเขาก็ได้พบกับวิญญาณของอาจารย์บักตี ที่มาปรากฏตัวให้เห็น ส่วนทางด้านเอเม เขาก็เห็นว่าหนังสือวิชาจิตวิทยา ได้ลอยขึ้นมาเอง แล้วก็พุ่งใส่ที่ตัวของเขา จนทำให้มือถือของเขาหล่นลงไปที่ใต้เตียง เขาจึงรีบก้มลงไปเก็บ แต่พอจะลุกขึ้นมา สายตาของเขาก็สังเกตเห็นขาของใครบางคน ที่มายืนอยู่ในห้องนะครับ ด้วยความอยากรู้ เขาจึงส่องไฟไปดู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาตกใจมากๆ เมื่อเขาเห็นว่าเป็นผีอาจารย์บักตี ที่พุ่งเข้ามาหลอกเขา ในคืนวันนั้น ทุกคนก็แทบจะอยู่ไม่ได้ มายาเธอวิ่งออกมาข้างนอก เพราะเธอก็ถูกผีหลอกเหมือนกัน และจู่ๆเธอก็พลาดท่า ตกลงมาจากตึกจนเสียชีวิต พอเพื่อนๆได้รู้ข่าว พวกเขาก็ร้องห่มร้องไห้ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้น พวกเขาก็เข้าไปในห้องของมายา และจู่ๆก็บังเอิญได้พบกับรูปวาด ที่มายาได้วาดเอาไว้ก่อนตาย ซึ่งรูปนั้นเป็นรูปไม้เท้า ที่สื่อถึงอาจารย์บักตีนะครับ ทางด้านฟัตตาก็บอกว่า ถ้าวันนั้นพวกเราไม่หนีออกมา ทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้ จากนั้นเขาก็ได้เสนอ ว่าพวกเราต้องรีบหาทางจัดการ ก่อนที่เรื่องราวมันจะเลวร้ายมากกว่าเดิม แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ตื้อไปหมด คิดอะไรไม่ออก พวกเขาจึงตกลงกันว่า จะเดินทางไปที่บ้านของอาจารย์บักตี เพื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม และพอไปถึง เมียวก็ได้พบกับสมุดโน้ตที่ถูกทิ้งเอาไว้ ซึ่งเนื้อหาในนั้น ถูกเขียนโดยนิสาลูกสาวของเขา นิสาบอกว่าเธอรักพ่อมาก เธอไม่มีวันเกลียดพ่อ ถึงแม้ว่าพ่อจะชอบบังคับเธอก็ตาม เมียวที่อ่านดูก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนว่ามันจะสวนทางกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และในตอนนั้น เธอก็บังเอิญได้พบกับตุ๊กตาตัวหนึ่ง ที่ถูกทิ้งอยู่ที่พื้นนะครับ และในระหว่างที่เธอนั่งดูตุ๊กตา สายตาของเธอก็มองไปเห็นกล่องพัสดุ ที่ถูกส่งมาจากนางนุนจานา หญิงที่เป็นแม่ของอาจารย์บักตี เธอที่เห็นแบบนั้นจึงได้ถ่ายที่อยู่เอาไว้ หลังจากกลับออกมา ทุกคนก็ได้แยกย้ายกัน แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืน ฟัตตาที่อยู่คนเดียว เขาก็เจอเหตุการณ์แปลกๆ เขาเห็นว่าในหนังสือการ์ตูน มันมีรูปของอาจารย์บักตีได้ปรากฏอยู่ และเอเมที่กำลังจะกลับห้อง จู่ๆเขาก็ถูกอาจารย์บักตีโผล่เข้ามาหลอก ส่วนเมลที่กำลังทำละหมาดอยู่ที่บ้าน เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดังอยู่ด้านนอก เธอที่เดินออกมาดู ก็เห็นว่าเป็นอาจารย์บักตี ที่มาเรียกให้เธอกลับไปเข้าเรียน เธอที่ได้ยินก็เข้าใจทันที ว่าที่อาจารย์บักตียังไม่ไปไหน ก็เพราะแกมีสิ่งที่ติดค้างคือการสอนให้พวกเธอบรรลุเป้าหมายนั่นเอง เธอจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพวกเพื่อนๆ ทีแรกฟัตตาก็ไม่ยอมเขายืนยันเสียงแข็งว่าไม่มีทางจะกลับไปเรียนเด็ดขาด เมลจึงพยายามเกลี้ยกล่อมเธอบอกว่านี่อาจจะเป็นทางเดียว ที่จะทำให้ทุกอย่างจบลง จนสุดท้ายฟัตตาก็ยอมฟังนะครับ ในคืนวันนั้นพวกเขาทั้งสามก็พากันกลับไปที่ห้องเดิม และสิ่งแรกที่สัมผัส ก็คือความเงียบสงัด น่าขนลุกแบบบอกไม่ถูก พวกเขารีบวางกระเป๋า เข้าไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็รอเรียนเหมือนคัดปกติ ทั้งที่รู้นะครับว่าครูที่สอนนั้นตายไปแล้วแต่พวกเขาก็จำใจต้องทำ และผ่านไปไม่นานเสียงก๊อกๆก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งพวกเขาที่ได้ยินก็หันไปดูที่หน้าต่างซึ่งก็เห็นว่าเป็นอาจารย์บักตีที่กำลังเดินมาแต่พอมาถึงห้อง พวกเขาก็เห็นแค่ชอล์กที่ลอยเขียนอยู่กับกระดาน ด้วยความกลัว ฟัตตาก็ทนไม่ไหว เขาวิ่งสติหลุดกลับไปที่ห้องพักซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่เมลได้รับข้อมูลของนางนนจานา เธอกับเอเมียจึงรีบไปที่บ้านหลังนั้นทันที และพอไปถึงความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ก็ถูกเปิดเผยออกมา นางนนจานาได้เล่าให้ฟังว่าแท้ที่จริงแล้วนิสาไม่ได้ปิดชีวิตตัวเอง ในวันนั้นเธอทำการบ้านไม่เสร็จเธอจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ทานอาหารแต่คุณย่าเห็นว่านิสาน่ะหิวเธอจึงแอบเรียกให้ขึ้นมากินขนมที่ห้องแต่ก็ไม่คิดเลยว่าอาการลมบ้าหมูของเธอจะกำเริบเธอชักเกร็ง แล้ววูบตกลงไปข้างล่างจนเสียชีวิตบักตีเขาเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกตายเขาเครียดจนสมองเลอะเลือน เริ่มจำอะไรไม่ได้ พอได้รู้แบบนั้นพวกเธอก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับอาจารย์บักตีทราบแต่พอไปถึงก็เห็นว่าอาจารย์บักตีกำลังเล่นงานฟัตตาอยู่โชคดีที่พวกเขามาช่วยเอาไว้ทัน แต่ยังไงก็ตามฟัตตาก็สติหลุดเขาเห็นว่าเอเมเป็นอาจารย์บักตี จนทำให้ทั้งสองได้มีเรื่องกัน และตอนนี้อาจารย์บักตีก็โกรธมากๆที่พวกเขาหนีออกไปจากห้องอีกแล้วอาจารย์บักตีจะเล่นงานทุกคน เมลที่เห็นก็พยายามจะหนีแต่เธอก็หนีไม่ได้นะครับเธอจึงบอกว่าขอโทษที่พวกเธอไม่ตั้งใจเรียนพวกเธอนำความผิดหวังมาให้เขา แต่ยังไงก็ตามพวกเธอก็ขอโอกาสในการแก้ตัว แล้วเมลก็เล่าความจริงของนิสาให้กับเขาฟังพร้อมกับยกตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาพออาจารย์บักตีได้เห็นเขาก็สตันไปสักพักและจากใบหน้าที่เป็นผี จู่ๆก็กลายเป็นใบหน้าของคนธรรมดา หนังจึงเผยให้เรารู้ว่าที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะเขาเริ่มจำได้แล้วนะครับว่าที่นิสาตายไม่ใช่ความผิดของเขา และมันก็คือความจริง ที่อุบัติเหตุกับเรื่องในอดีตทำให้เขาความจำเสื่อม จนต้องไปรับยาอยู่โรงพยาบาล และตอนนี้เขาก็เริ่มจำได้อีกว่าเมลก็คือนักเรียนที่มาช่วยงานเขาตลอดเธอเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งแต่ก็ไม่เคยขาดเรียนเลยสักครั้งเขาจึงมอบตุ๊กตาของนิสาให้กับเธอ เปรียบเสมือนว่าเธอเป็นลูกสาวอีกคน พอทุกอย่างถูกคลี่คลาย อาจารย์บักตีก็ได้พบกับวิญญาณของนิสาที่มารับเขาไปยังโลกใบใหม่ แต่ยังไงก็ตาม หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นพวกเขาทั้งสามก็ไม่ได้ละเลยที่จะเรียนวิชาจิตวิทยาต่อนะครับพวกเขาเข้าเรียนจนสอบผ่าน แถมเมลยังสอบติดครูอีกด้วย และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอมีบ้าง หนังได้เล่นกับบรรยากาศเศร้าแสงสีเสียง ความระทึกขวัญที่ทำให้คนดูต้องลุ้นตามตลอดเวลา โดยภาพรวมแล้ว หนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังที่น่าสนใจเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยนะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ